สตรอเบอรี่มาใส่ตรงนี้หน่อย
น้ำสตรอเบอรี่โอเคค่ะ
เอาน้ำไก่สตรอเบอรี่ใส่มาตรงนี้นะ
เพลงไหนล่ะลูก หนูก็ดูดเอานี้เลย
ไอ้
ดูดค่าขวดนี้เลยอ่ะดูดเลย
ไม่
อ้าว เรื่องแรง เอออร่อยไหมคะ ซูชิหนูไม่มาใช่ไหม อันหนูกินไก่ทอดรอสิลูก เอานี่ออกเอาพริกนั่นออกเออ กินไก่ทอดรอ
โอ้เกียวหิวข้าวแล้วเกียว
อ่ะ เปิดเลนไม้ก็ได้เบนเปิดเลนไม้ก็ได้ไม่ค่อยเห็น
ครับ เกียวกินแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยหิวข้าวอีหลี
หิวเข่าหิวเข่า
เพราะว่าน้องโรงเรียน
หนูกินข้าวมาไหมแบบแบบแบบนี้ไหมหรือไปจะรอซูชิ
จะลง
เอาลิกินกับเราไหมอ่ะ
ไม่ นี้
นี่ปลาก็มีนะลูกเอาไหมเอาปลาแซลมอนไหมเอาไหมคะ
<laughs> นาริตากินอะไรครับ
อ้าวพี่เกียวมาหมดแล้ว ทำใหญ่ไป อ่าพี่เกียวมา โอเคโอเคใส่ช้อนใส่ช้อน เกียวมาโอ้ยำอยู่
นี่
อ่ะลูกกัดกินเลยลูก อันนี้กินได้ไหมเนี่ยแข็งไหมเนี่ย ฟันหักไหมเนี่ย หืม โอ้ยไข่มีไข่ด้วย
พ่อ พ่อ
หืม อร่อยนะสิ ไหนพ่อชิมสิเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นตะเพียบแท้ อืม
พ่อ
อันนี้อร่อยอ่ะ
อยู่ไหมอ่ะ
เผ็ดอยู่นะ อืม
เยอะเยอะด้วย
อ่ะพี่กินแล้วพี่กินด้วย
ให้มันเยอะมากเลย
เอา
ไม่เยอะแล้ว
สว่างกับแอบใหญ่ไปนิดนึง มันก็ได้อยู่ หนูกินดีๆมันจะตกนั่งดีๆค่ะนั่งไปดีๆ เอาขาหยอดกันไปข้างล่างค่ะลูก อันนี้ระวังแตก
วันจะไม่ถึงอ่ะ
หนูกินไก่ยังฉีกให้พ่อฉีกให้ไหม
ที่ไปด้วย
ระวังเนี่ยกัดได้นะกัดได้นะลูกนะ เกี่ยวมา อืมเก่งจริงเหรอบ้า กินเก่งเหรอบ้า ไม่ใช่น้ำเปล่าใช่ไหม อ่ะจะกินน้ำลูก
อันนี้กระทะฮ้อน
อ่ะดูได้
เสียบบ่ครับ
โอ้
ปัจจุบันมีหลายเฮียงนี่เขาเอาให้เพิ่นเอาไปบ่ ตอน
ใช่ อะไรลูก
กิน
ขึ้นมาเร็วแถวที่
นาริตะ
พ่อจ๋า พ่อจ๋าอยู่นี่
เอาถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกับอาหารก่อนเร็ว
ถ่ายรูป
อันนี้ก่อนวันนี้ก่อนมา หนึ่ง
ต่อหนึ่งสองจ้ำเจียวเจียว
โอเคครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ยกินดี
อันนี้ของใครอ่ะ
ของหนูอะลูกแต่ว่าหนูต้องกินข้าวหมดก่อนนะคะ
เฮ้ย
ต้องกินข้าวหมดก่อนนะคะลูก
อ่ะพ่อ
พ่อชิมก่อนนะกันนะ อ่ะหนูกินเร็วๆกัดไก่เร็วอืม หนูเอาข้าวไหม
เอาเอาข้าว
เอาคำหนึ่งมาข้าวคำหนึ่งมา มีไข่เจียวด้วยเนี่ยคำหนึ่ง ลองดูก่อนมันรสชาติของสำหรับ เจ้าหญิงเลย อืมเห็นไหมล่ะ
ว้า
เจ้าหญิงรสชาติเจ้าหญิงไหม รสชาติกินแล้วแข็งแรงเลย อืมกินแล้ววิ่งเร็วเลย อืม อืม
เบิ่งแนวกินแล้วเกียว
ยำอยู่ โอ้ยอ่ำเอาอ่ำเอาวะ อ่ำเอาอ่ำเอาโอ้ซูชิเธอก็นานๆใช่ปะ
ปลาทูเนี่ย
เอาลูกกินมัมลูก
อ้าวของของ
ผมไม่เป็นแซ่บแท้ไม่แซม
นะไม่แซมบึดมาก
ของโบใช่ไหมนี่
หมดไหมเนาะ
เมิร์ดแล้วใส่พลังงานหลาย
กำลังสิเบา
มันเล่นของใส่พนักงานหลายครับขับรถ
มาเจ้าหญิงกินข้าวคำนึง
ใครอ่ะ
เจ้าหญิงไง
อ่าเจ้าหญิง
คำนึงคำนึงคำนึง นิดเดียวก็พอพอแล้วคำนึงแล้ว เห็นไหมล่ะ
ไม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะกินแล้วหนูจะได้ตัวโต
เอาเกียวแล้วบานนี้เกียว
อ้าวคุณชายมา
อันนี้
คุณชายมา
กินได้เหมือน
คุณชายมาเร็ว เดี๋ยวนะคุณชายมาก่อน คุณชายมาก่อนคุณชายกินก่อน โอเคนะครับทานอาหารให้อร่อยวันนี้